ปวิอาญา มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แบบคำฟ้อง ย่อตัวบท ฟ้องต้องทำเป็นหนังสือ และมี อนุมาตรา ห้า การกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยได้กระทำผิด ข้อเท็จจริงและรายละเอียดที่เกี่ยวกับเวลาและสถานที่ ซึ่งเกิดการกระทำนั้นๆ อีกทั้งบุคคลหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องด้วยพอสมควร เท่าที่จะทำให้จำเลยเข้าใจข้อหาได้ดี อนุมาตรา หก อ้างมาตราในกฎหมายซึ่งอ้างว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความผิด อนุมาตรา เจ็ด ลายมือชื่อโจทก์ผู้เรียง ผู้เขียน และพิมพ์ฟ้อง ฎีกาสำคัญ บรรยายฟ้องไม่ครบองค์ประกอบความผิด ถือเป็นฟ้องที่ขาดสาระสำคัญของความผิด ศาลต้องพิพากษายกฟ้อง แม้จำเลยให้การรับสารภาพ ศาลก็พิพากษาลงโทษจำเลยไม่ได้ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อนุ ห้า บัญญัติให้โจทก์ต้องบรรยายรายละเอียดที่เกี่ยวกับเวลา ซึ่งเกิดการกระทำนั้นๆเท่านั้น มิได้บัญญัติให้ระบุว่าเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนด้วย โจทก์ฟ้องจำเลยในความผิดหลายกระทงรวมในฟ้องเดียวกัน ซึ่งแต่ละกระทงเป็นข้อหาแยกจากข้อหาอื่นได้ และศาลอาจจะสั่งให้แยกสำนวนพิจารณาความผิดกระทงใดต่างหากก็ได้ตามปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ เมื่อต่อมาศาลชั้นต้นมีคำสั่งจำหน่ายคดีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น เนื่องจากเห็นว่าผู้ร้องและผู้เสียหายที่สองถอนคำร้องทุกข์และเป็นความผิดอันยอมความได้สิทธินำคดีอาญามาฟ้องระงับไปตามปวิอาญามาตรา สามสิบเก้า อนุ สอง ถือได้ว่าเป็นคำสั่งที่ทำให้ประเด็นแห่งคดีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น ซึ่งแยกต่างหากจากข้อหาอื่นได้นั้นเสร็จสำนวนแล้ว คำสั่งศาลชั้นต้นที่จำหน่ายคดีความผิดฐานดังกล่าว จึงไม่ใช่คำสั่งระหว่างพิจารณา โจทก์ย่อมมีสิทธิอุทธรณ์โต้แย้งคัดค้านคำสั่งดังกล่าวของศาลชั้นต้นได้ไม่ต้องห้ามตามปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บทบัญญัติมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อนุ หก ระบุแต่เพียงให้อ้างมาตราในกฎหมาย ซึ่งบัญญัติว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความผิดมาในคำขอท้ายฟ้องเท่านั้น ไม่ได้บังคับว่าจะต้องระบุวรรคใดด้วยมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อนุ หก ที่บัญญัติให้อ้างมาตราในกฎหมาย ซึ่งบัญญัติว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความผิดหมายถึง มาตราในกฎหมายซึ่งบัญญัติว่าการกระทำเป็นความผิดฐานหรือบทใด สำหรับมาตรา เก้าสิบ มาตรา เก้าสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญาไม่ใช่มาตราในกฎหมายบัญญัติว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อนุ เจ็ด บัญญัติว่าคำฟ้องจะต้องมีลายมือชื่อโจทก์ผู้เรียง ผู้เขียนหรือพิมพ์ฟ้อง ทนายโจทก์ลงลายมือชื่อในคำฟ้องแทนโจทก์ไม่ได้ ตัวโจทก์หรือผู้ที่โจทก์มอบอำนาจให้ฟ้องแทน เป็นผู้ต้องลงลายมือชื่อเป็นโจทก์ในฟ้องเอง